สวัสดีค่ะท่านผู้ชม Hi everyone มื้อนี้นะคะ Tukta สิพาพวกพี่น้องมาเที่ยวอ่า market นะคะของเป็น market ของอามิชนะคะ เรียกว่าอ่า market Bird in Hand นะคะ เดี๋ยว Tukta จะพาเข้าไปชมด้านในนะคะ Tukta ชอบตรงนี้มากเลยนะคะ ก็จะมาบ่อยมากนะคะ อันนี้นะคะก็ชื่อก็คือชื่อของ Bird in Hand นะ คะ เดี๋ยว Tukta จะพาเข้าไปด้านในค่ะพ่อแม่พี่น้องเห็นอันเห็นรถเทสลาบ่เบิ่งซ่องคืออีหยังพวกมือเจ้าว่า
Mom, it's cold out here.
นี่ค่ะเราก็พากันเข้ามาแล้วนะคะโอ้พ่อพี่น้องลูก pumpkin อะไรก็ยังมีอยู่นะคะโอ้ของกินของหวานเยอะมากๆ เขามีผักสดผักอะไรขายเยอะแยะเลยนะคะ You want grapes, Elisha? ว้าวกะหล่ำหัวใหญ่มากๆเลยนะคะพ่อพี่น้อง นี่ขนาดบรรยากาศอากาศหนาวเย็นนะคะ คนก็ยังแบบว่ามาช็อปกันเยอะเลย ก็มีร้านขายของร้านขายฮอทดอก
There's nice purses.
เต็มเลยนะคะ แล้วก็มีเนื้อ ร้านขายของเยอะเลยค่ะนี่ขนาด โอ้ อันนี้สำหรับสำหรับแพนเค้ก Tukta ว่าจะซื้ออ่า อันนี้นะคะ ไปทำให้ลูกกินลูกบอกแม่ไม่ต้องทำเพิ่นว่า <laughs> แสดงว่าเฮ็ดบ่แซ่บนี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นตุ๊กตานะคะ เขาบอกว่า อ่าถ้าคนอามิชนะคะ ตุ๊กตาเขาจะไม่วาดรูปหน้าตานะคะ เขาก็จะทำเป็นแบบนี้เลยไลชาโฮแดนนี่นะคะ เป็นตุ๊กตาของอ่าชุมชนเผ่าอามิชนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบผู้หญิงนะคะ การแต่งกายของเขา นี่ ดูอันนี้ไอเดียดีมากๆเลยนะคะสำหรับพวกกางเกงยีนหรือว่ายีนเก่าที่เขาไม่ใช้ เขาก็จะมาเย็บประดับ
Look.
ประดิษฐ์ประดอยเป็นกระเป๋าหิ้วแบบนี้นะคะ
Mom, look. Mom, look.
เนี่ยค่ะ อันนี้เหมือนกัน
Look.
เนี่ยค่ะ งานฝีมือ
Crocs for babies.
อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นชุดตุ๊กตานะคะ ที่เขาเย็บชุดตุ๊กตาของอ่าเด็กอามิชนะคะคือเขามีของขายเยอะแยะมากมายเลยนะคะ พวก honey พวกแจม
Waiting for her to just.
อันนี้เป็นร้านกาแฟร้าน coffee Tukta มากินบ่อยๆนะคะ Thank you นะคะ ถ้าใครชอบ coffee หรือว่า green tea นะคะ ร้านนี้ทำอร่อยมาก เอาเป็นว่าแบบว่าถ้าใครชอบเดินซื้อของนะคะ ก็มาที่นี่ก็สนุกดีนะคะ นี่ขนาดอากาศหนาวหิมะลงนะคะ แต่ว่าก็ยังมีคนอยู่เดี๋ยว Tukta จะไปเอาหัวผักกะหล่ำใหญ่นะคะ มีของกินมีอะไรเยอะเลยนะคะ Tukta จะซื้อหัวใหญ่หัวนั้นนะคะ And this too. Yeah, he can hand it to you. Yes, okay. ตอนนี้ก็พากันกลับเข้ามาในรถแล้วนะคะพวกพี่น้องเอ้ยอยู่อเมริกาหรือว่าอยู่เมืองนอกเนาะขนาดอากาศหนาวเย็นพวกพี่น้องคนก็ยังออกไปอยากออกไปข้างนอกไหมอัน <laughs> ออกมาข้างนอกในหิมะ <laughs> พ่อพี่น้องเอ้ยโอเคนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้ Tukta จะขอจบไปซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะ อันพาลูกมาทำธุระเราก็เลยพากันแบบแวะนะคะ กินกาแฟฮ้อน coffee ฮ้อนเนาะค่ะบ๊ายบายเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายครับผม